เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ขยันทำงานมาตั้งแต่เด็กค่ะสำหรับสาวเบสคำสิงห์ซึ่งเธอนั้นนะคะได้รับฉายาว่าเป็นลูกสาวสุดกตัญญูค่ะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยค่ะว่าเบสคำสิงห์เนี่ยหาเงินเก่งมากนะคะจนสามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้และก็ยังส่งเสียน้องชายที่เป็นนักฟุตบอลสนับสนุนทุกอย่างได้อีกด้วยนะคะเรียกว่าเป็นสาวแกร่งอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยละค่ะเธอคนนี้นะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทีเดียวผลงานเนี่ยก็มีมากมายนะคะทั้งช่อง YouTube ของเธอเองทั้งละครนะคะรวมไปถึงโฆษณาต่างๆอีกทั้งยังเป็นแม่ค้าที่ทำธุรกิจตอนนี้ด้วยเอาว่าเป็นคนที่ปังและสุดในทุกด้านจริงๆค่ะแต่ล่าสุดนะคะกลับมีประเด็นที่ชาวเน็ตบางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ติติงเบาๆค่ะในขณะที่เบสคำสิงห์นะคะกำลังไลฟ์สดกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนรักซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักในการไลฟ์สดครั้งนี้นะคะทั้งหยอกล้อกันพูดแซวกันแล้วก็มีโมเมนต์ชวนจิ้นให้แฟนคลับเนี่ยได้อัดหน้าจอไปหวีดกันเพียบค่ะแต่คราวนี้ค่ะมันจะมีอยู่บางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนะคะที่สาวเบสเนี่ยได้พูดขึ้นมาในไลฟ์ว่าไฮเตอร์คืออะไรไม่รู้จักก่อนที่จะบอกว่าตนเองเนี่ยไม่เคยซักผ้ามาก่อนเลยด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็บอกว่าเฮ้ยจริงหรอถึงกับเวอไปเลยค่ะเพราะว่าตนเนี่ยก็ซักผ้าตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเดี๋ยวยังไงเราไปลองดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
นั่นแหละ
ไฮเตอร์คืออะไร
นั่นแหละ
ไฮเตอร์คืออะไร
น้ำยาซักผ้า ยาซักผ้าขาว เนี่ย
โอ้ยเนาะ
อี เอ็ม
อ๋อไม่เคย
ไม่เคยซักผ้าจริง
จริงเหรอ
จริง
แม่ต้องให้ลองซักดูจะได้แบบ จริงดิ
เธอ ใหญ่ต้องสอนนะ เธอยังไงล่ะเธอซักผ้าเป็นไหม
ผมก็ต้องซักเป็นสิพี่เพราะผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดทำไมเบบีก็ซักเองเนี่ยบ่ได้มีผู้ปกครองซักให้เด้
ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
โดยชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปนี้นะคะต่างก็คอมเมนต์กันในหลายแง่มุมค่ะเสียงแตกกันไปหลายคนนะคะบางคนบอกว่าเบสเขามีแม่บ้านทำให้ค่ะมีหน้าที่เรียนกับทำงานหรือบางคนค่ะบอกว่าน้องเนี่ยเก่งเรื่องการทำงานไม่แปลกนะบางคนมาตั้งคำถามค่ะว่าไม่เคยเห็นโฆษณาเลยหรอคะเขาซักผ้าไม่เป็นไม่เห็นแปลกน้องเขาหาเงินเก่งเลี้ยงดูครอบครัวดีมากเอาเวลาที่ไหนมาทำงานบ้านแค่หาเงินก็จะไม่มีเวลานอนอยู่แล้วไงเข้าใจน้องจ้าหรือบางคนนะคะบอกว่าหาเงินเก่งไม่จำเป็นต้องทำงานบ้านบางคนค่ะบอกว่าเราเป็นคนสะอาดแต่ไฮเตอร์เราก็ไม่รู้จักเด็กสมัยนี้น้อยคนนะคะที่จะรู้จักเขามีแม่บ้านทำให้หรือเปล่าคะเลยไม่รู้จักอีกคนนึงค่ะบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องปกติแหละบางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปเขารู้กันแต่เราอาจจะไม่รู้จักเลยก็มีอย่าไปว่าใครเลยค่ะว่าเกินไปแค่นี้ก็ไม่รู้จักตราบใดที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้รู้จักทุกอย่างบนโลกใบนี้เช่นเดียวกัน เราไม่เคยซักแต่แม่ซักให้ไปซื้อแล้วก็พ่อซัก หรือบางคนค่ะบอกว่าสมัยนี้สาวๆหาเงินเก่ง มีเงินจ้างแม่บ้านเลยจ้า เมื่อก่อนก็ทำเองหมดแต่ตอนนี้ใช้เงินทำแทน หน้าที่ก็หาเงินอย่างเดียว เดี๋ยวเงินมันจะพาความสบายมาให้เราเองนั่นเองค่ะอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแง่มุมมองนะคะสำหรับชาวเน็ตค่ะที่ได้มองว่าสาวเบสเนี่ยไม่รู้จักไฮเตอร์จริงหรอ หรือบางคนนะคะก็บอกว่าเฮ้ยสมัยนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้จักไฮเตอร์ก็เป็นได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรบ้างลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ และหากว่ามีเรื่องราวของสาวเบสน่าติดตามอีกนะคะ เรื่องคู่จิ้นคู่ใจอะไรยังไง เราจะมาอัปเดตให้รู้ทันกันทุกเรื่องแน่นอนค่ะ